เฮ้ยโอ้สไลด์ด้วย ไปตัวไป ไปจะมองอะไร ไปดิ ฮะ ระวังหลุมนะระวัง ไปค่อย เฮ้ยอาวุโสมันสุดยอดเลยว่ะ ไปถึงไหนแล้วอาวุโสอ่ะไปตกละไป มามามา ฮะ อะไรสองรอบ วิ่งวิ่ง วิ่งเหรอ มาไว โอ้โหหินหินอยู่ตรงกลางเลย โอ้โห โอ้โหเฮียเกือบไปแล้ว เครื่องสะบัด โอ้โห สมนี่ตัวมันซ้อมทุกวันจริงเลยว่ะ เอากำลังได้ เออ ไม่งั้นเจอทางแม่งหมดแรง ไปตัวตัวขวา ไปดิ
ป้ายอะพี่
ไปอยู่ใต้ลมต้นไม้ไป เฮ้ย
อย่างน้าไปไวมาก
ตามเราตาม เฮ้ยเฮ้ย Why? Why? มายังทัดมายัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เป็นไร เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเวลา
มาเลยพี่ฟ้า ค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้ย มามาเรื่อยๆพี่เป้อยู่ข้างหลังนี่แหละ ว้าย เถาวัน โอ้โห โอ้โห โอ้ขอนั่งหน่อย ขอนั่งหน่อย โอ้ตัวนี้เย็น ตัวนี้เย็นดี เก็บแรงไว้เก็บแรงเท้าไว้ตรงลงหมาป่า มันต้องดึงเครื่อง เก็บแรงเท้าไว้ ดึงเครื่องไม่พอนะแม่งมีหินด้วย ลงหมาป่าระวังเข้าไป ชิวชิว ชิวระวังด้วยตัว โอ้โห เกือบตะเลิดใช่ไหม ตัวนี้ระวังนะระวังหินมันชอบแอบอยู่กับ กิ่งไม้ โอ้ยโอ้ยตัว ตัวมันหลบ โอ้โห หลบ หลบตาหลบเซเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุม หลุมไม่พอมีปีกใบไม้บังด้วย เฮ้ยชั่ว วู้ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลื่น แม่งไหลลื่นเลย เฮ้ย ชั่ว โอ้โห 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 ดงหมาป่าครับ ที่มาของดงหมาป่าครับตรงนี้ ดงหมาป่า <laughs> ดงหมาป่า ดงหมาป่ามาแล้วไปดิไปดิ ดูลายดีๆตัว ตัวดูลายดีๆตัวดูลายดีๆตัว พี่ฮอประวังพี่ฮอป ดงหมาป่า ที่มาของดงหมาป่าครับ
ผมกลัวพวก
อะไรพี่บัง
ขายไม่ได้
เฮ้ยตะวัน ตะวันเป็นไร เป็นไร ฮะ
ตามเก็บอะไรเอสยี่สิบสองอยู่เลย
เป็นไร
ว่ามันหล่นเลยบอกบอกใครหล่นไม่รู้
เออ <laughs> มามาค่อยๆมา ยืดยืดหลังก่อน ก้มเยอะเกินไป <laughs> วู้ วู้ ฮะ อ้าวอาวุโสเป็นไงครับรุ่นอาวุโส
ผิดรุ่นผมต้องรุ่นอาวุโส ผมว่าลงผิดรุ่นแน่เลย ไม่ไหวแล้วผม
<laughs> มาสิ มาพี่ชาย เฮ้ยไอ้เฮียเฮีย โอ้โหพี่ชายเราลงได้ว่ะแม่งพี่ชายแม่งฝีมือสุดยอดเลยอ่ะ อือหือ อือหือ โอ้โหพี่ชายนะครับขนาดคือพี่ชายนะครับ โอ้โห ตัวตามมาครับ พี่ชายเราสุดยอดครับ โอ้โห พี่ชายเราลงนิ่มๆเลย โอ้ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า พี่ชาย อาวุโสมันจะไปไหนวะ โอ้โห ไปพี่ไป โอ้โห ชายชาติทหารนี่มันแข็งแรงจริงป่ะ สมกับการวิทยายุทธมานาน ไปเลยผ่านน้ำไปเลย วิ่งผ่านน้ำไปเลย วิ่งผ่านน้ำไปเลยพี่ วิ่งผ่านน้ำไปเลย <laughs> วิ่งผ่านน้ำไปเลย วิ่งผ่านน้ำไปเลย โอ้โหพี่ชายเขารู้ทางว่ะ โอ้เฮียเฮีย มาเฮีย เฮียไหวไหม เฮียไหวไหม ไป พี่ชายแม่งเก่งว่ะ ผ่านน้ำได้เฉยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มันไม่ใช่พี่ชายคนเดิมพี่วะ แกผ่านทุก แกผ่านทุกเนินอ่ะดู โอ้โหแกมาดวงแกมากับดวงจริงเลย แกมากับดวงจริงเลยว่ะพี่เลี้ยวดิ ระวังนะพี่นะ ตรงนี้อันตราย ผมบอกพี่ไว้ก่อน ผมบอกพี่ไว้ก่อนตรงนี้อันตราย
อ๋อนำตรงนี้ได้เด็กไปทางนู้น
โอ้โหพี่อันตราย <laughs> ผมบอกพี่ไว้ก่อนมันอันตราย ตัวตามมาตัว เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ